ครับสวัสดีครับ พบกับนพพาฟาร์ม อีกคลิปนะครับเนาะเป็นคลิปนี้คือ เป็นการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง นี่นะครับเนาะ หอยเชอรี่สีทองของเรา เพิ่นกินใบบักฮุงครับกินใบบักฮุง หอยเชอรี่สีทองเพิ่นก็กินใบบักฮุงเพิ่นก็กินนะครับเนาะ แล้วก็ ไอ้กก ต้นไอ้ผงชูรสหรือต้นชะยานี่ครับอันนี้เพิ่นก็สิมัก นะครับ เลี้ยงง่ายๆครับ บ่ต้องไปมีค่าอาหารหยังทั้งสิ้นครับหัวอาหารนั่นที่ว่าเพิ่นว่าให้กินหัวอาหาร ปลาดุกปลาหยังนั่น บ่ต้องให้ก็ได้ครับขอให้มีผัก ต่างๆที่ให้ ให้กินบ่ บ่ขาดนะครับให้มีกินอยู่ตลอดนี่ เขาก็สิใหญ่เจริญเติบโตดีคือกันครับ บ่ต้องไปว่าหัวอาหารอะไรหยังให้มันให้สิ้นเปลืองนะครับเนาะคันไผบ่ มีเวลา หาหรือว่ามีผักหญ้าข้าง เรือนข้างหยังนี่กินแทบทุกอย่างครับ กินแทบทุกอย่าง ใบบักฮุ่ง ก็กินอันนี้ นี่อีกอย่างหนึ่งคือนี่เนี่ยครับนี่คือไอ้ นี่เขาเอิ้นไอ้ อิหยังล่ะ ต้นคลอโรฟิลล์ครับเนี่ยปลูกง่ายครับนี่ปลูกไว้เป็นแปลงแบบหลายนี่ตัดให้กินนี่ กินดีคือกันครับ ต้นคลอโรฟิลล์ แล้วก็อีกหลายอย่าง พืชหลายแทบทุกชนิดครับกิน ต้นไม้ใบหญ้านี่ เนี่ยครับคือกิน ใบบักฮุ่งนี่จน หล่อนหมดนะครับเนาะเนี่ย นะครับ เป็นการเลี้ยงที่ใช้ต้นทุนน้อย แทบสิบ่มีต้นทุนคันเรา คันเราคิดว่าเราอยากเลี้ยงหอยเชอรี่ผมก็ขอแนะนำว่าให้เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองเพราะว่า หนึ่งล่ะราคาจั่งใดก็ต้องสูงกว่าหอยเชอรี่ พื้นบ้านเราธรรมดานะครับเนาะเพราะว่าสีสันแล้วก็รสชาติก็แตกต่างกันไป แต่ว่าความเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากกันส่ำกันครับคือกันกินหยังกินคือกันหมดทุกอย่าง เราก็เลยต้องน่าสิเลี้ยงแบบนี้ดีกว่าราคาก็น่าสิดีกว่า เพราะว่าช่วงนี้หอยประเภทคันเราขายเป็นพันธุ์เป็นหยังนี่ก็ค่อนข้างสิ อยากมีแหน่ เกือบ ซุหม้องแล้วเนาะครับเนาะเกือบซุหม้องซุบ่อนแล้ว เราต้องหันมา คิดว่าเลี้ยงเป็นหอยเนื้อ หอยกินนี่แหละครับเอาไปกินเนี่ย เลี้ยงเป็นหอยเนื้อ ตลาดยังกว้างครับเพราะว่าตอนนี้หอยเชอรี่สีทองนี่บ่ทันมีครับประเภทขายไปหอยเนื้อนี่บ่ทันมี ตามที่ผม ได้ติดตามเบิ่ง ในกลุ่มหอยต่างๆนี่บ่ทันมีการเลี้ยงเป็นเป็นหอยเนื้อนะครับเนาะยังเป็นขายลักษณะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขยายพันธุ์อยู่ครับ อันนี้คันเราสิเลี้ยงเป็นหอยเนื้อนี่ผมก็คิดว่าราคาก็น่าสิบ่ บ่ตกต่ำนะครับเพราะว่า หนึ่งล่ะคืออาหารเราบ่บ่ต้องเลี้ยงครับบ่ต้องอาหารนี่บ่ต้องซื้อนะครับ คันเรามีผักเราสิปลูก ต้นไชยาต้นไม้ที่ปลูก ง่ายๆรอบหัวเราก็ตัดไม้กิน แต่ละมื้อแต่ละมื้อไปหรือว่าสิคลอโรฟิลล์นี่ครับเนี่ยปลูกง่ายคือกันนี่ทนทานตัดแล้วเกิดตัดแล้วเกิด อยู่ตลอดครับบ่อึด นะครับ คันอันใดเลี้ยงแล้วบ่ บ่มีต้นทุนก็ อันนั้นคือน่าเลี้ยงครับบ่บ่ยากแล้วก็ เราไปแค่ไปเก็บไปหยังโยนลงให้ถิ่มลงให้นี่นี่นี่ คือจั่งซี้นี่ครับนี่ต้นไอ้นี่นี่ นี่ก็กินคือกันครับเนี่ย เนี่ย กินครับกินคือกัน เดี๋ยวก็สิปลูกไอ้ ต้นไชยาหรือผงชูรสไว้ข้างๆสิเราก็หักลงให้เลยเนาะครับเนี่ย มาถิ่มลงให้จังซี่ครับเนี่ยผมปลูกไว้นำข้างๆสิถิ่มลงให้เราสิบ่ได้ ไปหาอาหารหม้องหั้นหม้องนี้ให้มันยากนะครับนี่เขากิน นี่เห็นบ่ครับนี่คือกินจน หลอนเบิดนี่คือกกไชยาไอ้นี่ก็นี่นี่นี่หนึ่งครับนี่ไอ้แหล่ๆแดงๆนี่ครับนี่เป็นใบไปคล้าย เป็นป่าที่ว่าจักต้นหยังผมก็บ่รู้คือกันนี่ครับแดงๆแหล่ๆกินครับกินดีคือกันนี่เหลือแต่กลางให้ กินไปแค่บ่ ถึงชั่วโมงครับ เนี่ย ง่ายครับบ่มีหยังง่ายกว่านี้อีกแล้วสำหรับผมคิดว่าเลี้ยงหอยเชอรี่เนี่ย นี่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดบ่อจั่งซี้น้ำบ่ต้องหลายก็ได้ครับน้ำแค่คืบหนึ่ง มีหม้องตื้นหม้องลึกให้จั่งซี้ก็ได้ คืบหนึ่งคืบกว่าจั่งซี้แล้วแต่นะครับเนาะ บริหารจัดการง่ายๆน้ำเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำก็เปลี่ยนคือประมาณ อาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนครับคันเราพืชน้ำเราหลายมันก็น้ำก็สิเสียน้อยกับหนึ่งเราปล่อยหอยแออัด หลายก็สิเสียไวแหน่คันเราปล่อยพอเหมาะก็สินานเสียครับเป็นอาทิตย์ เราก็จั่งเปลี่ยนเทื่อหนึ่งเปลี่ยนก็บ่ยากครับเพราะว่า น้ำบ่ได้น้ำบ่ได้ใช้น้ำหลายครับนี่คือเห็นนี่ เนี่ย พอท่วมหลังหอยหน่อยๆก็มีหม้องลึกจักนิดนึง เป็นเฮ็ดให้เป็นลาดเอียงนะครับเวลาเราปล่อยน้ำล้างน้ำล้าง ล้างบ่อนี่ก็สิง่ายสิไหลไปทั้ง ไหลไปทั้งเดียว เราสามารถที่เอาน้ำไหลให้ ฝุ่นให้ เศษพืชต่างๆเรานี่ นี่คือผมเลี้ยงอยู่ในบ่อนี่คือบ่อประมาณ กว้าง น่าสิบ่ถึงสองเมตรประมาณเมตรแปดสิบ ครับกับความยาวนี่ก็สิประมาณอยู่วาง สามเมตรกว่าๆนะครับเนาะ นี่คือตอนหอยมันหอยขะกันอยู่ครับผมว่าสิ คัดแยกออกไปอีกบ่อหนึ่งเป็นรุ่นรุ่นใหญ่ ขึ้นไปอีกแต่ว่ารุ่นนี้บ่ทันไข่ครับอีกประมาณเดือนหรือว่าเดือนกว่าๆสองเดือนนี่ก็ก็เริ่มไข่แล้วครับนี่คือรุ่นรุ่นใหญ่ที่รุ่นขนาดใหญ่เว้ยนี่แต่ผมก็มีบ่อพ่อพันธุ์อีกอยู่บ่อหนึ่งครับเดี๋ยว คลิปหน้าผมยังค่อยสิ ถ่ายทำให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าบ่อนั่นคือมีไข่แหละครับ สองร้อยกว่าตัว อยู่หั่นไข่ ซุมื้อครับ แล้วก็มีบ่ออนุบาลบ่อฟักไข่อีก ก็ต่างหากเมื่อใหญ่ใหญ่เติบพอประมาณซ้ำ พอรอดตายแล้วเขาจึงมาเทลงนี่ ขุนอีกคราวหนึ่งเมื่อใหญ่เขาก็แยกรุ่นออกไปไว้บ่อ อีกต่างหากนะครับเป็นบ่อเพาะพันธุ์หรือว่าบ่อขุนขาย ขายอีกต่อไปนะครับเนาะคันผู้ใดสนใจก็จังติดตามแล้วก็ ทักมานะครับเนาะ มีพอแบ่งปันพอได้ขายอยู่ครับบ่ต้องเอาไปหลายดอก เพราะว่าเขาซื้อทีเดียวเขาจบเลยนะครับ สำหรับหอยเชอรี่สีทองนี่ดีหม่องหนึ่งหนึ่งคือ เมื่อเขามี พันธุ์แล้วมีโตมีพอพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็คือบ่ต้องซื้ออีกเลยครับคือจบ คันเราเลี้ยงหอยเชอรี่นี่เราสิบ่ได้ซื้อลูกอีกบ่คือเราเลี้ยงปลาเลี้ยง ไก่เลี้ยง คันเราเฮ็ดบ่เป็นเอง เฮ็ดก็ยากเออเราสิมาเฮ็ดเพาะลูกเองก็ยากม่วนอื่นแต่หอยนี่เราบ่ได้ยากอิหยังไข่ออกมาเราก็มาจับ มาวางมาเบาะมาฟัก ใส่บ่อต่างหากหรือว่าเราสิให้ปล่อยให้ไข่อยู่กับหั้น ลงกับหั้นก็ได้คือกันครับ คันผู้ใดบ่มีเวลาสิบริหารจัดการให้เป็นระบบระเบียบก็คือจั่งซั้นก็ได้คือกันครับพอได้ครับก็สิบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ได้อยู่ พอเลี้ยงครับหอยเชอรี่สีทองนี่ อนาคตยังยาวไกลครับ สามารถเป็นอาหาร ให้ คนได้อีกมากมายนะครับเนาะ ละหนึ่งลีหนึ่งก็คือเก็บแพ็ค แช่แข็งไว้ได้หลายเดือนครับ มีการเก็บ รักษาก็ง่ายเวลาเรา ลวกแล้วก็ ลวกแล้วก็จิ้มหัวออกแพ็คนะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็แพ็คใส่ใน ถุงระบบสุญญากาศแล้วก็ ฟรีซเข้า ช่องแช่แข็งนี่สามารถเก็บได้เป็นปีครับนี่คือหอยเชอรี่คุณสมบัติเขาสิดีหลายอย่างครับพอเลี้ยงครับถือว่าผู้อยากเอาไปเลี้ยงกินเลี้ยงหยังนี่ก็มีแค่บ่อทำนี่ก็พอได้กินอยู่ครับ เอาส่ำนี้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจั่งสิถ่ายเบิ่งอีกบ่อพ่อพันธุ์หรือว่าบ่อ อนุบาล อีกนะครับเนาะเป็นบ่อ พลาสติกแล้วก็เราสิได้บอกวิธีการทำบ่อพลาสติกเป็นบ่อลอยครับบ่แม่นบ่อขุด บ่ได้ขุดเป็นบวกเป็น เป็นแอ่งลงนะครับเราเฮ็ดลอยเทิงโคกสามารถสิปล่อยน้ำได้แบบบ่อ ปูนเลยนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าให้กด ไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิได้คลิปใหม่ๆเพื่อที่ได้เฮ็ดแล้วก็ อยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็หรือว่าอยากได้หอยรุ่นหอยน้อยก็มีหมดทุกไซส์เนาะครับตอนนี้เรามี พอได้แบ่งปันอยู่ครับพอได้บริการแบ่งปันของพี่น้องอยู่ผู้ใดอยากเลี้ยงผู้ใดสนใจ ครับมีปัญหาหรือว่าบ่เข้าใจหยังก็ทักเข้ามาใน แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เนาะครับเนาะสำหรับแค่นี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะครับสวัสดีครับ